สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวต่างชาติ ยี่สิบ มิชลินในกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิชลินประกาศ ยี่สิบ รายชื่อร้านอาหารและสตรีทฟู้ดในกรุงเทพมหานคร ที่ได้รับรางวัลบิบ กูร์มองด์ มิชลินไกด์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีความหลากหลายทั้งร้านอาหารไทยพื้นบ้านร้านอาหารอีสานร้านอาหาร fine dining สไตล์ไทยและอีกมากมาย บางร้านก็ได้ตำแหน่งเป็นปีที่สอง บางร้านก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งได้ตำแหน่งเป็นปีแรก จากช่อง Thailand Guide ก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านแรกครับ ไข่เจียวปูก็เป็นอีกหนึ่งรายการมิชลินในกรุงเทพที่ฉันต้องลองให้ได้ถ้ามีโอกาสไปเยือนประเทศไทย คิดว่าถ้ากินคู่กับต้มยำกุ้งและข้าวสวยหอมมะลิไทยมันคงจะอร่อยน่าดู พูดแล้วน้ำลายไหล ท่านต่อไปครับ จากที่เคยกินอาหารไทยคิดว่าอร่อยเกือบทุกอย่าง ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบ มิชลินในกรุงเทพสำหรับปีนี้ ฉันน่าจะเคยกินมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ร้าน เพราะเคยไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพครึ่งปี ท่านต่อไปครับ มีอีกหนึ่งร้านแถวย่านเอกมัยเป็นเมนูกุ้งจำชื่อร้านและอาหารไม่ได้แต่จำรสชาติมันได้อร่อยมาก น่าเสียดายที่ไม่ติดหนึ่งในยี่สิบสำหรับปีนี้ แนะนำใครที่ไปเยือนกรุงเทพต้องไปลองกินนะ รับรองจะไม่ผิดหวัง ท่านต่อไปครับ แค่เห็นอาหารก็น้ำลายไหลแล้วต้องบอกว่าอาหารไทยหน้าตาน่ากินมาก อยากไปเที่ยวประเทศไทยและจะลองกินอาหารทั้ง ยี่สิบ ร้านนี้ให้ครบ ท่องเที่ยวสายบริโภคคืองานที่ฉันถนัดและชอบมาก ท่านต่อไปครับ จากประสบการณ์ที่เคยไปกินร้านอาหารเจ๊ไฝถ้าต้องการกินเวลาเที่ยงครึ่งก็ต้องจองคิวตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง ใครที่ต้องการจะกินจริงๆและมีเวลาพอที่จะรอก็แนะนำ แต่ถ้าใครมีเวลาจำกัดไม่สมควรอย่างยิ่ง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะที่ต้องมีการจองคิวและรอนานเพราะมันเป็นร้านอาหารระดับมิชลินไกด์ทุกคนมีรสนิยมในการกินอาหารที่แตกต่างและความชอบไม่เหมือนกัน ของบางอย่างถ้าได้มาง่ายก็ไม่มีความหมาย ท่านต่อไปครับ ผัดไทยข้าวเหนียวมะม่วงคืออาหารไทยจานโปรดของฉัน ในกรุงเทพสามารถหากินได้ทุกที่ความอร่อยไม่แตกต่างกันมาก แต่ราคาจะห่างกันมากเมื่อเทียบกับร้านที่ได้มิชลินไกด์ถ้าไม่ยึดติดแบรนด์ร้านธรรมดาก็อร่อย ท่านต่อไปครับ ฉันชอบอาหารอีสานเพราะมีเมียเป็นคนอีสาน กินแรกๆเผ็ดมากแต่เดี๋ยวนี้ชินแล้วเพราะกินบ่อย อาหารไทยไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจุดเด่นคือมีส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ท่านต่อไปครับ ในกรุงเทพคุณจะหาร้านอร่อยกินได้ไม่ยากโดยไม่ต้องไปร้านมิชลินไกด์ก็ได้ เช่นตลาดนัดรถไฟหรือถนนเยาวราช ไม่ต้องห่วงถ้าคุณเป็นนักชิมกรุงเทพได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของอาหารอร่อยอยู่แล้ว ท่านต่อไปครับ ความจริงอาหารในกรุงเทพไม่จำเป็นต้องถึงระดับร้านมิชลินไกด์ก็ได้ แค่ร้านอาหารและสตรีทฟู้ดทั่วไปตาม night market หรือ day market ก็อร่อยแล้ว หลากหลายราคาย่อมเยาไม่ต้องรอนานด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยฉันชอบอาหารตาม night market กับ day market มากกว่า เดินดูเพลินตาเดินชิมอร่อยปากแถมสบายกระเป๋าอีกด้วย ถ้าใครชอบอาหารมิชลินไกด์ก็ไม่ว่ากันเป็นความชอบส่วนตัว ท่านต่อไปครับ ร้านเจ๊ไฝเป็นหนึ่งในมิชลินไกด์ที่โด่งดังคนรู้จัก มีเพื่อนหลายคนที่ไปเยือนกรุงเทพได้ลองกินร้านอาหารนี้ ก็บอกว่าอร่อยดีแต่รอนานไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่มีเวลาจำกัด ท่านต่อไปครับ พวกคุณกำลังทำให้ฉันคิดถึงอาหารไทยคิดถึงประเทศไทยและคิดถึงอัธยาศัยของคนไทย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันประทับใจประเทศไทยมากที่สุด และเฝ้ารอจะกลับไปเยือนที่นั่นอีกครั้ง ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยมีองค์ประกอบครบทุกอย่างสำหรับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับชั้นนำ อาหารอร่อยสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายผู้คนอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตร ซัมเมอร์นี้เจอกันกับทริปสงกรานต์นะ ท่านต่อไปครับ มีหลายร้านใน ยี่สิบ ร้านมิชลินไกด์นี้สู้ร้านอาหารริมทางธรรมดาไม่ได้ทั้งรสชาติและราคา เช่นข้าวมันไก่หอยทอดและผัดไทย คุณสามารถหาร้านอร่อยและราคาถูกได้ไม่ยากในกรุงเทพ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ กรุงเทพมีร้านอาหารมากมาย คุณจะเจอร้านอาหารและสตรีทฟู้ดทุกหนึ่งกิโลเมตร ดังนั้นผู้ขายจึงแข่งขันกันสูงทั้งรสชาติและราคาเพื่อดึงดูดผู้ซื้อ เพราะเหตุนี้จึงหาร้านอร่อยและราคาถูกได้ไม่ยาก ท่านต่อไปครับ เข้ามาให้กำลังใจและยืนยันอีกเสียงว่าอาหารไทยอร่อยทั้งอาหารหวานและอาหารคาว ตอนฉันไปเที่ยวประเทศไทยไม่กินอาหารยุโรปเลยสักมื้อกินแต่อาหารไทย คงไม่ต้องบอกนะว่าทำไม ท่านต่อไปครับ ขอบคุณที่ทำวิดีโอแนะนำร้านอาหารมิชลินไกด์ ต้องบอกว่าประเทศไทยดีมากทั้งธรรมชาติอาหารวัฒนธรรมและอัธยาศัยของผู้คน เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าไปท่องเที่ยวคงมีโอกาสได้ไปสักครั้ง ท่านต่อไปครับ เคยไปเที่ยวประเทศไทยลองกินอาหารไทยครบทุกภาค มันมีรสชาติที่แตกต่างกันนะอร่อยคนละแบบ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ภาคกลางและภาคเหนือ แต่ถ้าชอบเผ็ดจัดจ้านก็ต้องภาคอีสานและภาคใต้ ท่านต่อไปครับ ฉันว่าอาหารไทยไม่จำเป็นต้องได้รับการการันตีจากมิชลินไกด์ก็ได้นะ เพราะมันมีชื่อเสียงไปทั่วโลกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรสชาติและความหลากหลาย มันขายได้ด้วยตัวของมันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาโปรโมทให้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เรื่องรสชาติและความหลากหลายของอาหารไทยทั่วโลกรู้จัก แต่การได้เป็นหนึ่งในมิชลินไกด์มันสะดวกกับนักท่องเที่ยวที่อยากลองกินอาหารไทยครั้งแรก แต่ความอร่อยก็คงไม่แตกต่างกันมากกับร้านทั่วไป ท่านต่อไปครับ อาหารไทยก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้าไปเยือนประเทศไทย สัมผัสแรกกับอาหารไทยเมื่อครั้งที่ฉันไปเที่ยว บอกเลยว่าตอนนั้นทึ่งมากไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ท่านต่อไปครับ อาหารไทยมีชื่อเสียงระดับโลกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวและอาหารหวาน เช่นต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานผัดไทยและข้าวเหนียวมะม่วง แนะนำถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวสายบริโภคต้องไปประเทศไทย ท่านต่อไปครับ คิดว่าปีหน้าร้านอาหารมิชลินไกด์ในประเทศไทยจะมีเพิ่มมากขึ้น พวกเขาคงไม่หยุดนิ่งเรื่องการพัฒนาเพราะอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่พวกเขาใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยว อาหารคือปัจจัยสำคัญสำหรับการท่องเที่ยว ทัศนคติของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ อยากให้อาหารไทยได้รางวัลบิบ กูร์มองด์มิชลินไกด์ครบทุกภาค เพราะแต่ละภาคมีความอร่อยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปีนี้ภาคอีสานปีหน้าขอภาคเหนือและภาคใต้นะ จากต่างชาติที่รักอาหารไทย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวต่างชาติ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ